สวัสดีครับพ้อกันอีกเทื่อนึงครับมื้อนี้สิพาทุกคนมาที่ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อ 30 กว่าปีที่แล้ว เฮาเดินทางผ่านแถวนี้เป็นประจำ เมื่อลมหนาวมาสัมผัสกายยามใด เฮาสิคิดถึงดอยหลวงเชียงดาวทันที เพราะหม่องนี้เทิงงามเทิงอลังการ เฮาสิมาคารวะแล้วก็สัมผัสไออุ่นของเพิ่นอยู่ตลอดเวลา สมัยนั้นเฮาสิขึ้นทางสันป่าเกียะนะครับดอยแม่ตะมานนะครับมานอนอยู่ที่เด่นยาขัดแล้วตื่นแต่เช้ามืด ไปขึ้นดอยหลวงจากทางปางไม้นะครับ ย่างเลียบเลาะไปตามดอย30,000นะครับซึ่งเต็มไปด้วยไฮฟินนะครับในสมัยนั้นสวยงาม มายามใดก็บ่เคยผิดหวังครับ อบอุ่นแล้วก็ตรึงตาตรึงใจ จนเท่าซุมื้อนี้แหละครับผม มื้อนี้ ตี 4ของวันที่6ธันวาคม2566ครับ เฮากำลังสิเริ่มออกเดินทาง จากจุดนัดพบของเฮา จังหวัดมหาสารคามนะครับ เพื่อไปหาดอยหลวงเชียงดาวด้วยความคิดฮอดครับ สิพาทุกคนเฮาไปรับไออุ่นจากเพิ่นครับ ดอยหลวงเชียงดาว มาไปนำกันครับว่าสิสวยงามอลังการขนาดใด ตามมาเบิ่งนำกันครับผม เฮามาฮอดเชียงใหม่ก็บ่ายแก่ๆแล้วครับผม เฮามุ่งหน้าไปตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข107นะครับ ผ่านแม่ริมแม่แตงมุ่งหน้าไปยังเชียงดาวครับ ความรู้สึกของเฮาตื่นเต้นหลายหลายเลยตอนนี้ครับเพราะว่า30กว่าปีแล้วเฮาบ่ได้เห็นอีพ่อเชียงดาวแล้วก็เชื่อว่าอีพ่อก็รอคอยการมาของเฮาคือกันความรู้สึกตื่นเต้นของเฮาบอกเฮาในร่างกายของเฮาในทุกอนูเลยครับผม เฮามาฮอดอำเภอเชียงดาวแล้วนะครับบ่ายแก่ๆนะครับ มาฮอดสี่แยกไฟแดงศาลแขวงเชียงดาวนะครับ เฮาสิเลี้ยวซ้าย ไปตามทางหลวงชนบทชม3024นะครับ ซึ่งเส้นทางนี้นะครับสิไปบ้านธรรม สิไปเมืองคองนะครับหรือออกเวียงแหงเลยก็ได้ครับ หรือสิวกไปทางห้วยน้ำดังแม่ฮ่องสอนก็ได้ครับถนนเส้นนี้ครับ เป้าหมายของเฮาคือบ้านนาเลาใหม่ครับ เพราะซุมื้อนี้เพิ่นมีโฮมสเตย์ มีหลายหม่องที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่บ้านนาเลาใหม่นะครับ ซุมื้อนี้เฮาเฒ่าแล้ว เฮาบ่สะดวกที่สิเดินทางในแบบเก่านะครับ เฮาเลยตั้งใจว่าสิมาอีพ้อดอยหลวง ณ บ้านนาเลาใหม่ครับ ตอนนี้เฮากำลังผ่านไปบนสวนป่าของเชียงดาวนะครับ เป็นที่ที่หลายๆคนเพิ่นมาเห็นแล้วเพิ่นสะออน เพิ่นก็จะแวะถ่ายรูปครับ เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของเชียงดาวครับผม เบิ่งความสวยงามไปนำกันครับผม ข้างหน้าเฮาคือบ้านถ้ำครับ หลายๆคนสิรู้จักบ้านถ้ำดีครับ เพราะว่าอยู่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเชียงดาวเลยก็คือถ้ำหลวงเชียงดาวครับ เป็นถ้ำที่สวยงาม แต่เฮาสิบ่พาแวะนะครับ เฮาสิผ่านเลย เพราะว่าย้านมันค่ำก่อน ย้านขึ้นดอยบ่ทันนะครับ บ้านถ้ำแต่เก่าเนี่ย เฮาสิใช้เป็นทางลงในหลายๆเทื่อจากยอดดอยหลวงครับ เพราะว่ามันสิใกล้ แต่ว่ามันก็สูงชันนะครับ ถ้ากลับทางเก่ากลับไปทางปางไม้ กลับไปทางเด่นหญ้าขัด มันใช้เวลาเป็นมื้อ แต่ถ้าเฮาลงทางบ้านถ้ำ แม้ว่ามันสิสูงชัน แต่มันก็ใช้เวลาประมาณครึ่งมื้อเท่านั้นเองนะครับ หลายเทื่อเฮาลงจากยอดดอยหลวงก็ลงมาที่นี่แหละครับ บ้านถ้ำนี่แหละครับ เลยบ้านถ้ำมาสักระยะหนึ่งนะครับ เฮาก็สิมาถึงหน่วยพิทักษ์ป่านะครับ ผาตั้งนาเลานะครับ ตรงนี้ทุกคนที่ผ่านมาบนถนนเส้นนี้ที่บ่แม่นไทบ้านนะครับ ที่มาเดินทางมาท่องเที่ยว ต้องมาลงทะเบียนครับผม แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมของการมาในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนี่นะครับ คนละ 50 บาทนะครับ อันนี้ถ้าเป็นผู้เฒ่าผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปก็บ่ต้องจ่ายนะครับผม แต่คนทั่วไปก็ต้องจ่ายคนละ 50 บาทครับ บริเวณนี้เพิ่นก็สิมีห้องน้ำห้องท่าไว้บริการนะครับ เพิ่นจัดสถานที่ไว้สวยงามทีเดียวครับผม หน่วยพิทักษ์ป่าผาตั้งนาเล่าของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาวนี่นะครับ สิมีแหล่งศึกษา ธรรมชาติของผีเสื้อนะครับ อยู่ในบริเวณนี้แหละครับ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมา ถ้าเราพอมีเวลานะครับ อย่าลืมแวะเบิ่งนะครับ บางมื้อเราอาจสิโชคดีพ้อผีเสื้อมหาศาลในบริเวณนี้เลยครับผม เผอิญว่ามื้อที่เรามานี่ครับทางหน้าเราเนี่ยครับ เห็นผีเสื้อบางตานะครับ แต่ว่าก็พอสิได้ชม ความงามของผีเสื้ออยู่คือกันครับ ถ้าผ่านไปผ่านมา ก็อย่าลืมแวะมาชมแวะมาสัมผัสเด้อครับเด้อ ลงทะเบียนจ่ายค่าธรรมเนียมของน้ำหมองทาชมธรรมชาติของผีเสื้อแล้วเฮาก็ออกเดินทางต่อครับ ย่านมันค่ำครับผม แต่ว่าก็บ่ไกลละครับ เป้าหมายของเฮา ทางหน้า10กว่ากิโลเท่านั้นเองครับ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ ไต่ไปตามเทือกเขาสูงนะครับ ภาพที่เห็นเนี่ยอาจสิ บ่น่าตื่นเต้นนะครับ แต่ในสภาพความจริงก็คือ เฮาไต่ไปบนเขาสูงครับ ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 3 ของเมืองไทยเฮาครับรองจากดอยอินทนนท์กับดอยผาห่มปกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เฮาก็กำลัง ไต่ไปบนความสูงของยอดดอยครับ ฮอดแล้วครับ จุดหมายปลายทางของเฮาครับบ้านนาเล่าใหม่ครับผม
เอามัน
เฮา
บ้านเมืองคอง
คือมีห้วยน้ำดัง
ครับทะลุออกไปห้วยน้ำดังครับ
เอาที่
เมืองคองแล้วก็ทะลุออกไปห้วยน้ำดังไป
เอาบ่
ห้วยน้ำดังเขาบอกว่าสวยมาก
พุ่นครับ
เอากะที่พวกพี่ไปนอนปีกาย
เอาก็บ่ไปนอน
ครับ
นี่เด้
เป็นแล้วบักคักเลย
กันยังว่าลมพัดดังตึงๆกันยังว่า
หนาวคัก
บ้านซื้อหยังนี่ระเบียงดาวนะ
ฮอดแล้ว
รีซอร์แคมป์ บ้านนาเราใหม่นี่แหละ
จุดเสมอในบ้านรีซูโฮมสเตย์
ลงนี่บ่
น่าสิเป็นเขาไปในนี้ละบ้านหยังก็ได้ครับ
บ้านสวนหมอก
ถามแล้วบ่
บ้านนาเหล่าใหม่
นี่แม่ป้ายมันไหม
บ้านหยังเด้ของเราอยู่เนี่ย
บ้านลีซูโฮมสเตย์
อ่านไปเอาเนี่ยละ อยู่ใกล้ๆเนี่ยละบ่อยู่ไกลดอก
น่ะนักท่องเที่ยวอยู่นี่เต็มเลยเนี่ย
โอ้เลื่อยไปกับเมืองคองมาติ
ครับเลยไปกับเมืองเลยบ่ไกลกับเมืองคอง
ดาวล้อมดอย
เวียงดาว อะไรนะไอ้กันไอ้เมจาอ่านบางใดก็เงื้อ
ผมมีหอน้ำประปาเขาก็เจาะน้ำประปาได้วะ
อืม
ไอ้เมจาอ่านนะแม่มันบ้านหยังก็ครับ
บ้านนี้อ่านหยัง
ไอ้ที่เฮาสิพักได้ไหมซื้อหยังก็เงื้อ
จักแล้ว
อันนี้ระเบียงดาวนี่ดังมากนี่อันนี้ดังที่สุดของที่นี่นี่
ระเบียงดาว
สมพ่อคนหลาย
ครับดังที่สุดในระเบียงดาวนี่
สมพ่อคนหลาย วันนี้ว่างบ้านอยู่ดอยหลวง
คุณนะไหม
เดี๋ยว
ไปจังไดเจ้า
จอดปะ
บ่จอดไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เออ
เออ
ๆไปเรื่อยๆใคร้
โอ มันคล้ายๆกับผาหีผานั่นเนาะ
ครับแมนแมน
ไปเมืองคองเลย คิงคอง
โอ
โอ้บ่ได้เฮ็ด
้
บ้านฮักเฮือน
บ้านนะ
เหมือนผาฮีเลย
สุข ครับ
คือ
เออสไตล์ผาฮีเลย
งามงาม
อู้เขาเจ้าเดียวบังรถเขาเด้อ
พูนเพิ่นยิ้มอายะ
นั่นแหละ
ฮะ
เพิ่นเห็นน้ำโชคเฮาเพิ่นยิ้ม
อันนี้นำโชคน้องนำโชค
บ้านหมอกอรุณ
อู้
ซื้อบ้านหยังก่อน
หมอกอรุณ
ซื้อบ้านหยังก่อนล่ะ
จังหวะ จังหวะลืมเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนจังกลับมา
อ่านไปเรื่อย
บ้านทะเลดาว
ถือโอกาส
บ้านทะเลดาว
ๆหมอกฟ้า
บ้านหมอกฟ้า
ทะเลดาว
บ้านดอยเชียงดาว
เลดาว
บ้านหมอกฟ้า
บ้านดอยเชียงดาว อะไรเหรอบ้านหมอกอะไรเหรอ
เออเดี๋ยวค่อยเปิด
ม่านหมอกโฮมสเตย์เดี๋ยวม่านหมอกโฮมสเตย์
นี่หมอกแสงดาว
หมอกแสงดาว
ว่าม่านหมอก
มีรถสองแถวพรน้ำมนต์ได้พรออกรถสองแถว
บ้านลีซู
แสงจันทร์
ม่านหมอก บ้านหมอกแสงจันทร์หมอกแสงดาว
บ้านลีซู
หมอกแสงดาวกับแสงจันทร์อยู่นี่
ไปสักกันยังก็ได้
โอ้ฝรั่ง
ไปอีกได้อยู่บ่
ไปจนสุดหมู่บ้านยังขึ้นมาไหม
เออ
บ้านนาเราโฮมสเตย์
เอามัน ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้หมู่บ้าน
อุ้ยอีแม่ใหญ่กับมาเที่ยวเนาะเป็นบ้านเรา
เฮียนเราดอก
เนี่ยส้มตำปูปลาร้า
อืม
จุย
หมาล่าก็มีเจ้า
ปวดเตด
บ้านแสงตะวันเชียงดาว
มันสุดแล้ว
บ้านสายหมอก
นี่คือสายหมอกโฮมสเตย์หรือเปล่า
บ่แมนบ่แมน
มันไปได้อยู่บ่มื้อเจ้า
ไปได้ไปได้ไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
ทะเลหมอก
ไปจอดให้หมู่เอื้อยถ่ายรูปได้เป็นหยัง
แล้วว่าอยู่
ไว้จะฟ้าวไปหาให้มองพักสักกันหน่อยเห็นว่าก็ได้
แสงตะวัน
นี่มองนี่มองชมเดือนโอ้ชมอันวิวเขาเจ้า
แสงตะวัน
โอ้โห
โอ้ยบ่เป็นตาอั่น
โอ้นี่คันหนึ่งเจ้านี่คันหนึ่งป้ายแดงคือกัน
โอ้แต่ว่าของเขาเจ้าว่ามัน
4052หันมามองเราเลย
เอกไหนนี่เอกไหนนี่
น่าจะเป็นไม่เป็น X3 บ่
เขานั่นก็เฮาอยู่
สีกรมสีกรม
X3 หนักๆแบบนี้
โอ้เจ้าคือลุยไปแต่มันคือขี้ลายแต่ทาง
แม่นอยู่
เดี๋ยว
พ่อละ
ไปจอด30
จอดซะก่อนแหน่ถาม
จอดถามจอดถาม
จอดก่อนแหน่จอดแหน่อย่าไปถ้ามันทางขี้ลายคักนั่นแหม
ในที่สุดการเดินทางอันแสนยาวไกลของเฮา800กว่ากิโลก็ถึงที่หมายแล้วครับผมบ้านนาเล่าไม้ดอยหลวงเชียงดาวครับเฮาเห็นที่พักของเฮาแล้วครับม่านหมอกโฮมสเตย์ครับแต่ยังสิบ่พาทุกคนเข้าที่พักครับขอชื่นชมความงดงามรอบๆที่พักดื่มด่ำบรรยากาศจักหน่อยก่อนครับเดี๋ยวจักหน่อยมันสิค่ำมืดเฮาสิบ่ได้ชื่นชมครับ เบิ่งความงาม ของดอยหลวงความอลังการของดอยหลวงไปนำกันครับผม บ้านนาเล่าใหม่นะครับ เป็นหมู่บ้านบนดอยที่มีบ่จักกี่หลังคาเรือนนะครับ แต่ว่าทุกหลังคาเรือนเพิ่นก็เปิดเป็นโฮมสเตย์นะครับ มีโฮมสเตย์อยู่อย่างหลากหลายนะครับ แต่ว่าเราเลือกที่สิพักที่ม่านหมอกโฮมสเตย์ครับผม โฮมสเตย์อยู่นี่ราคาบ่แพงนะครับ ส่วนใหญ่เพิ่นสิคิดเป็นรายหัวกัน หัวละประมาณ700 บาทครับ บ่ได้มีแต่โฮมสเตย์เท่านั้นนะครับ ยังมีลานกางเต็นท์นะครับ ไว้ให้สายแคมปิ้งพร้อมครับผม ซึ่งราคาก็บ่แพงนะครับ น่าสิอยู่ที่คนละ100หรือ150 บาทประมาณนี้นะครับ ทุกหม่องมีแต่หม่องวิวงามๆสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ โฮมสเตย์ทุกหลังนะครับบ่ได้บดบังกันนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ มีแต่ความสวยๆงามๆทั้งนั้นนะครับ ทุกหม่องครับ เดี๋ยวสิพาพวกเฮาขึ้นไปเบิงหม่องพักหม่องเซาของเฮาครับ นี่คือเฮือนพักของเฮานะครับ มื้อนี้เฮาหาชีวิตพักนำกันเฮือนหลังนี้หลังเดียวนะครับผมเป็นห้องใหญ่นะครับ บรรยากาศด้านหน้าของเฮาเห็นดอยหลวงอย่างชัดเจนกว้างไกลนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งในห้องจักหน่อยครับ ในห้องมันก็จะจัดเป็นที่นอนแบบนี้นะครับ มีมุ้งไว้กันยุงนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ที่นอนหมอนมุ้งหอม มื้อนี้เฮาหาชีวิตนอนนำกันอยู่นี่ครับ เพิ่นคิดนำเฮาเป็นรายหัวนะครับ หัวละ700 บาทแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นราคารวมอาหารตอนแลงมื้อนี้แล้วก็อาหารเช้าพร้อมครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่งห้องน้ำนำกันครับผม นี่เป็นทางลงไปห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะครับ นี่เป็นอ่างล้างมือล้างหน้านะครับ ห้องน้ำนะครับ เป็นแบบง่ายๆนะครับ ห้องน้ำบ่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โอ้แสดงว่ามื้อแลงนี่หนาวมากๆเลยล่ะครับผม นี่ก็เป็นโถชักโครกนะครับ โอ้อากาศตอนนี้ก็ยังเย็นละครับสิได้อาบน้ำบ่บุครับมื้อแลงนี่ หนาวนะครับเย็น ตอนนี้อากาศเย็นมากๆเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆของที่พักของพวกเฮาครับ ข้าวแลงก็มาเสิร์ฟแล้วครับมาหอดข้าวแลงเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผมเป็นแกงอ่อมเป็น ทอดไข่ผัดผักนะครับ
เอิ้นมากยอดมันเด้
เอาสิ
โอ้รสชาติดีนะครับมากินข้าวแลงนำกันครับผม
บ่เอิ้นมากยอด
ป้า ป้าเอาอ๋อน้ำพริกอันนี้
เอาเลยค่ะตัก
น้ำพริกกระเทียม น้ำพริกกาด
กระเทียมเจียว
แต่ว่าพูดถึงว่าได้อะไรนะที่จะโบนะ เจียวหัวโปกอ่ะ
มื้อนี้เดินทางมาไกลครับเมื่อยหลายขออนุญาตกินข้าวแล้วขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับพ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าครับราตรีสวัสดิ์ครับ อรุณสวัสดิ์ครับป๊าดสมงามกระดอกกระเดือแต่ครับผมสายหมอกห่มคุ้มไปทั่วหมู่บ้านเลยครับผม ไหลมาฮอดหม่องเฮาอยู่พี่ครับตัวนี้ครับ งามขนาดเลยครับ อากาศจะเยือกเลยครับผมตอนเช้านี่ครับผม งามงามงามมาย่ำใดบ่เคยผิดหวังเลยครับความงดงามความอลังการของดอยหลวงเชียงดาวครับ มาเบิ่งไปนำกันครับผมอยากให้ทุกคนมาเห็นครับ แต่มันแม่นความพี่แดงเว้าอยู่ ถ่ายภาพ คนเนี่ยมันสิสวยส่ำใดก็ตาม มันขาดมิติ แม่นครับ
คันเฮาถ่ายบ่มีเฮานี่เฮาสิเอาภาพจากไสมาลงก็ได้
กล้องเดิมนะครับกล้องเดิม กินแบบมีมารยาทหน่อยนะครับ กล้องเดิมอะครับ
มันได้อยู่เลย สิเอาไปส่งให้หมู่อยู่เด้ ผู้ชายงามแท้ สุดยอดเลย ลงตรงนี้เลยค่ะ
บ้านนาเลาใหม่นี่บ่มีไฟฟ้าเด้อครับเด้อ ไฟที่เราใช้อยู่นี่สิเป็นไฟโซลาร์เซลล์ครับผม และที่สำคัญคลื่นโทรศัพท์แทบสิบ่มีเลยครับ เพราะว่าเราอยู่บนยอดดอยสูงล่ะครับผม ครึ่งของดอยหลวงเชียงดาวล่ะครับ คลื่นโทรศัพท์แทบสิบ่มีครับผม การมาดอยหลวงเชียงดาว ที่บ้านนาเลาใหม่นี่ แทบสิตัดขาดจากโลกภายนอกเลยก็ว่าได้ครับ มาซึมซับความงามของดอยหลวงที่มายามใดก็อลังการนะครับ 30 กว่าปีผ่านไป ดอยหลวงยังคงอลังการคือเก่าครับผม มายามใดก็มีเสน่ห์ชวนหลงใหลอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เอา
ไปเลยครับ ตามสบายเลยครับ
จ้า
ไปตามสบายเลยครับ ไปเลยครับ
ค่ะ
เอาหมวกขึ้นจังหน่อยแล้วมันบังหน้า
เอออุ้ยมางามแท้
หนึ่งสองสามอุ้ยสวยมาก อุ้ยสวยมาก
ฟ้าเสียงไหม
เอามาเอาไปเห็นไหม
แต่เปล่าไปเสริมสวยแต่มันสิบ่งามส่ำหมู่
บ่เห็นดวงอาทิตย์ดอกค่ะแต่ว่ามันสิได้แสง
มันเสียงงาม สิยากน้องข่อยว่า
เดี๋ยวได้
เดียวก็
เดี๋ยวได้นะเนี่ย เอาผ้ามาปิดขี้โผล่จากของนี่หรอ พาดไปเฉยๆ
เหลือหลายส่ำใดก็ได้เบิด
เฮาซึมซับบรรยากาศความงามยามเช้าของดอยหลวง แทบสิบ่อยากไปไสเลยครับผม เฮาบ่ได้มาอยู่แบบนี้30กว่าปีแล้ว เพิ่งได้กลับมาครับ เป็นความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน อบอุ่นเบิกบานใจ ชาร์จแบตเต็มๆเลยครับผม มาซึมซับไปนำกันอีกรอบหนึ่งครับผม เฮาดื่มด่ำบรรยากาศบนดอยจนสายนะครับก็เลยลงมาแล้วก็หมู่เฮาที่อยู่เชียงดาวแนะนำว่าถ้ามาเชียงดาวพ.ศ.นี้นะครับให้มาแวะคาเฟ่เชียงดาวเมาเทนวิวครับผม เพราะว่าเป็นคาเฟ่ที่มี location ที่สวยงามนะครับ มีดอยหลวงเชียงดาวเป็นฉากนะครับแต่เผอิญว่าตอนนี้หมอกเหมยมันบดบังนะครับ เหลียวเห็นดอยหลวงบ่ถนัดเท่าใด ออกจากคาเฟ่เชียงดาวเมาเทนวิวแล้วนะครับก็สิพาทุกคนเฮามาแวะ ตลาดริมทางนะครับ เป็นตลาดผลไม้นะครับ ที่ขายอยู่ริมทางใกล้ๆกับจุดตรวจของเชียงดาวนะครับ จุดตรวจของฝ่ายความมั่นคงนะครับ ผลไม้สิหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่สิเป็นผลไม้ในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ จากแม่แตงเอ้ยจากเชียงดาวเอ้ยนะครับ เอามาวางขายนะครับ หลากหลายมากนะครับ ส่วนใหญ่สิเป็นผลไม้เมืองหนาวอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับ
ชิมได้ไหมคะ จิ้มได้ค่ะ ชิมเนาะ เลยแม่กำลังพาไป
หนูเตรียมหนูเตรียมมีดมาสำหรับ
มาสะออนบักโทงเทงไหมครับไม้พื้นเมืองอีสานบ้านเฮาก็มีครับ แต่ซุมื้อนี่หายากแล้วครับนี่ครับ หรือภาษาอังกฤษเพิ่นว่า Cape Gooseberry ครับผม รสชาติ อมเปรี้ยวอมหวานนะครับแซ่บกว่าทุกหม่องที่เฮาเคยชิมมาครับ พี่พรรับไว้ติล่ะ บอกไม้ข้าวหลาม ครับก็คงสิถึงเวลาที่เฮาสิต้องได้ล่ำลาดอยหลวงเชียงดาว แล้วก็ล่ำลาพวกเฮาทุกคนนะครับ ด้วยบรรยากาศของดอยหลวงยามเช้า ถ้าถึกอกถึกใจจั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับคนแรมทางเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ